สวัสดีครับคุณผู้ชมผมอยู่ในรถโฟล์กนะครับ ติดตั้งจอต้องบอกว่าใหญ่มากๆขนาด สิบสองจุดแปด นิ้วนะครับ ในรถโฟล์กคันนี้เป็นโฟล์กเก๋งนะครับ แต่ใส่จอใหญ่นะฮะปรับได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนของ Advanz ที่เป็นระบบ Android เรียกว่าจอ Tesla นะครับ เป็นจอขนาด สิบสองจุดแปด นิ้วนะของ Advanz นะครับผมสามารถปรับได้ทั้งแนวนอนนะครับ แล้วก็หมุนมาเป็นแนวตั้งนะครับ แบบนี้นะครับนะนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวตัวหนังสือจะกลับมาเป็นแนวตั้งแบบนี้เห็นไหมฮะเมนูจะกลับเป็นแนวตั้งนะครับ แต่ว่าถ้าจะดูหนังนะครับเล่นในรถเราก็ปรับเป็นแนวนอนนะครับ แบบนี้ได้นะครับ เดี๋ยวมันก็จะกลับเป็นแนวนอนนะครับ นี่แบบนี้นะครับ ตัวจอเป็นระบบ Android นะฮะหน้าจอขนาด สิบสองจุดแปด นะครับ การใช้งานเนี่ย รองรับทุกแอปพลิเคชันเลยนะฮะ อย่างอันนี้ลง เอ ไอ เอส Play นะครับมี Spotify ครับ มี YouTube มี Player นะครับ แล้วก็มี Google Map นะครับ รองรับการดาวน์โหลดแอปผ่านแอปพลิเคชัน Play Store นะครับ สามารถเล่นไฟล์หนังนะครับ ไฟล์เพลงผ่าน ยู เอส บี นะฮะ เล่นผ่านแอปพลิเคชัน เอ็ม เอ็กซ์ Player ได้เลยนะครับ ในส่วนของพี่นำทางสามารถย่อหน้าต่างลงมาแบบนี้มุมด้านนี้ได้นะครับ นี่ นะฮะ สามารถกดขยายขึ้นไปเต็มจอได้นะครับผมนี่นะฮะ ตัวนี้จะใช้ในส่วนของสัญญาณ Wi-Fi นะครับผม ในการใช้งานนะครับ เราสามารถลากเมนูฟังก์ชันต่างๆได้ครบหมดนะครับ วิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับ เล่นได้เลยนะครับ มีหัวข้อวิทยุมาให้นะครับ ใช้ เสาของตัวรถนะครับ ในการรับ เอฟ เอ็ม นะครับ ก็คือใช้เป็นอนาล็อกนั่นแหละนะครับ volume เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนคลื่น ตรงนี้ยังใช้งานได้ทั้งหมดนะครับผม
ศูนย์สองสองสามสี่
เนี่ยฮะ
ศูนย์สี่เก้าแปด ถึงเก้า
เรียกได้ว่า control พวงมาลัยใช้งานได้ครบนะครับ
คุณกำลังฟัง เก้าสิบแปด อี
เหยียบเบรกนะครับ เข้าเกียร์ถอยนะครับ อันนี้ก็ จะตัดไปกล้องมองหลัง อันนี้ลูกค้าเพิ่มในส่วนของอ่ากล้องมองหลังด้วยนะครับ กล้องถอยนะฮะ ก็จะมีเส้นบอกระยะให้นะครับ ตรงส่วนนี้ นี่นะครับ อ่ะกลับมานะครับ เซ็นเซอร์ของรถการแจ้งเตือนนะครับ ยังดังเหมือนเดิมนะครับ ตรงส่วนนี้ นะ มีอะไรอีกนะครับ เดี๋ยว ไปลองเล่นแอปดูก็ได้อ่ะฮะ YouTube YouTube อยู่ไหนแล้วไปไหนแล้วอันนี้ฮะ YouTube อ่าฮะ จิ้มไปสักอันหนึ่ง เนี่ยฮะ จอใหญ่นะครับ ใหญ่มากเลยนะครับ กดข้ามโฆษณานะครับ กดเต็มจอนี่นะครับ ก็จะเต็มจอแบบนี้เลยนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงพวงมาลัยเอาได้นะครับ เสียงดีด้วยนะฮะตัวนี้มี Equalizer ปรับแต่งเสียงนะครับ สามารถปรับ Equalizer ยกเสียงเบสเสียงแหลมเสียงกลางได้นะครับ นี่เป็นไง ใครที่นำทางเบื่อแล้วโยกไว้ข้างนี้เกะกะนี่ฮะ เห็นไหมฮะ นี่คือความเจ๋งของตัวจอระบบ Android ของ Advanz ครับ ก่อนจากการฝากกดติดตาม Facebook YouTube กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ สนใจสอบถามชุดโปรโมชั่นได้ที่เบอร์ ศูนย์สอง ครับ สามแปดสาม สี่ห้าห้าห้า นะครับ หรือพิมพ์ at sign ตามด้วย Mirage Audio วันนี้ลาคุณผู้ชมไปแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ